สาม เหรียญคริปโทสัญชาติอเมริกันที่คุณไม่ควรพลาดในสัปดาห์นี้ สยามบล็อกเชน ตลาดคริปโทกลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังจากที่บรรยากาศซบเซามาหลายสัปดาห์ช่วงนี้นักลงทุน เริ่มกลับมามีความมั่นใจ ส่งผลให้หลายเหรียญทำราคาสูงสุดใหม่ ประจำสัปดาห์มูลค่าตลาดรวมเพิ่มขึ้นกว่า หกเปอร์เซ็นต์ภายในไม่กี่วันนี่คือสัญญาณชัดเจนว่ากระแสเชิงบวกกำลังหวนกลับมาอีกครั้งแต่ที่น่าสนใจกว่านั้น คือมี สาม เหรียญคริปโทจากสหรัฐที่โดดเด่นขึ้นมาแบบไม่ธรรมดาและนี่คือเรื่องที่คุณไม่ควรพลาด หนึ่ง Hifi Finance Hifi Hifi Finance Hifi กลายเป็นดาวเด่นที่หลายคนคาดไม่ถึงเพราะ Binance ประกาศว่าจะถอดเหรียญนี้ออกจากการซื้อขายในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วข่าวลักษณะนี้ควรทำให้ราคาดิ่งลง เนื่องจากสภาพคล่องหายไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามราคาพุ่งขึ้นกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ในเพียงหนึ่งสัปดาห์ สิ่งที่นักวิเคราะห์หลายคนตั้งข้อสังเกตคืออาจมีนักเทรดบางกลุ่มเข้ามาปั่นราคาเพื่อทำกำไรก่อนถูกถอดลิสต์จริงๆ คำถามที่น่าสนใจคือหลังจาก Hifi ถูกถอดออกจริงๆ จะเกิดแรงเทขายจนราคาดิ่ง ลงไปใกล้ ศูนย์จุดสองห้าสี่หนึ่ง ดอลลาร์ หรือจะมีแรงซื้อใหม่ ดันให้ทะลุ ศูนย์จุดสามเจ็ดเจ็ดห้า ดอลลาร์ เรื่องนี้ยังต้องติดตามกันต่อไป สอง PLUME PLUME อีกหนึ่งเหรียญที่ไม่ธรรมดาคือ PLUME PLUME ในกลุ่ม อาร์ ดับเบิลยู เอ Real World Asset ที่ราคาพุ่งขึ้นกว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์และกำลังยืนอยู่บนระดับสูงสุดในรอบ สาม เดือนที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามแปดหนึ่ง ดอลลาร์ ปัจจัยหลักที่ช่วยผลักดันราคาคือดัชนี ยู บี วี On Balance Volume ซึ่งแสดงถึงแรงซื้อสะสมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ สี่ กันยายน โดย ยู บี วี เพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์สิ่งนี้บ่งชี้ว่า ฝั่งซื้อมีพลังมากกว่าแรงขาย และอาจส่งให้ PLUME ทะยานต่อไปถึง ศูนย์จุดหนึ่งสี่สามหนึ่ง ดอลลาร์ แต่หากแรงซื้อเริ่มอ่อนตัวอาจเห็นการปรับฐานกลับลงมาที่ราว ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ดห้า ดอลลาร์ได้เช่นกัน สาม ไอ โอ ดอท เน็ต ไอ โอ ไอ โอ ดอท เน็ต ไอ โอ ก็ไม่ยอมน้อยหน้าราคาพุ่งขึ้นกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ภายใน เจ็ด วัน พร้อมสัญญาณเชิงบวก จากดัชนี Smart Money Index สมี ที่แตะระดับ หนึ่งจุดหกห้า ซึ่งเป็นตัวชี้วัดการเคลื่อนไหวของนักลงทุนรายใหญ่ หรือสถาบัน โดยพิจารณาจากพฤติกรรมซื้อขายช่วงเปิดและปิดตลาด การที่ สมีสูงขึ้นบ่งชี้ว่ามี Smart Money ไหลเข้ามาจริงๆ หากกระแสนี้ยังแข็งแรงราคาของ ไอ โอ มีโอกาสไปถึง ศูนย์จุดแปดเจ็ดหก ดอลลาร์ แต่ถ้าแรงซื้อเริ่มลดลงอาจย่อตัวลงใกล้ระดับต่ำสุดตลอดกาลที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เจ็ด ดอลลาร์ได้ บทความนี้นำเสนอเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชักชวน ให้ลงทุน เนื่องจากคริปโทและโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงอาจขาดทุนจนสูญเงินต้นได้ ดังนั้นควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและประเมินความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอ และนี่คือคำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่า Hifi จะไปต่อหรือร่วงหนัก หลังจากถูกถอดออกจาก Binance หรือคุณมองว่า PLUME และ ไอ โอ มีอนาคตที่น่าลุ้นกว่า มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์